iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกำลังจะมาแล้วนะครับ เดือนมีนานี้นะครับ ถ้าคุณที่เล่น iPad นะครับตาม iPad อยู่หรือกำลังจะซื้อ iPad นะครับคงจะทราบแล้วว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างที่คาดการณ์นะครับที่เราเคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับว่าจะไม่มี iPad ตัวไหนออกมาขายเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ จนกระทั่งปลายปีนะครับ iPad รุ่นธรรมดารุ่นราคาประหยัดสุดที่จะต้องอัปเดตทุกปีเนี่ยเจนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ออกมานะครับปีนี้แหละครับจะเป็นปีทองสำหรับ iPad นะครับไม่ว่าจะเป็น iPad Pro iPad Air iPad mini นะครับโอ้โหเกือบทุกรุ่นเลยของ iPad จะมาเขย่าวงการ iPad กันปีนี้แหละครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง iPad Pro นะครับนะตัวนี้นะครับ iPad Pro นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับจะมีอะไรใหม่มั่งนะครับถ้าพูดถึงแต่เรื่องที่เด่นๆสำหรับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องชิปนะครับคาดว่า iPad Pro เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะกลายไปเป็นชิป เอ็ม ทรี แล้วซึ่งแบบว่ามันจะเร็วมากตอนนี้คือแบบโหใครที่ใช้ Apple อยู่นะครับแล้วได้มีโอกาสใช้อะไรก็ได้ที่เป็นชิป เอ็ม ทู หรือ เอ็ม ทรี ผมเนี่ยใช้โน้ตบุ๊ก เอ็ม วัน อยู่ยังแรงเลยอย่าง iPad ตัวนี้นะครับผมเพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับก็โอ้โหแรงแรงจนแบบว่าบางทีแทบจะวาง MacBook ลงไปเลยใช้แต่ iPad เลยนะครับแรงจริงๆนะครับสำหรับ iPad Pro นะครับตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ Display นะครับซึ่งจะได้ภาพที่คมชัดมากนะครับแล้วที่สำคัญนะครับบอกว่าจะสว่างถึง หนึ่งพันหกร้อย นิตเลยนะครับแปลว่าดูหนังนี่แบบโอ้โหกริบเลยนะครับดูหนังเล่นเกมนี้แบบว่าจะมีความสุขมากนะฮะถ้าคุณใช้ iPad ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างเช่น Dynamic Island นะครับที่เราเห็นเราใช้งานกันอยู่ใน iPhone รุ่นปัจจุบันนี้นะครับรุ่นใหม่นี้นะครับก็จะลงมาอยู่ใน iPad แล้วเช่นเดียวกันนะครับและที่ทุกคนอยากจะทราบนะครับราคาเป็นยังไงใช่ไหมครับอันนี้อาจจะมีการเศร้าใจเล็กน้อยนะฮะราคาจะแพงขึ้นกว่าเดิมมากรุ่นธรรมดานะฮะรุ่นธรรมดารุ่นเล็กนะครับ สิบจุดเก้า นิ้วเนี่ยนะครับอาจจะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับส่วนรุ่นใหญ่นะครับ สิบสองจุดเก้า นิ้วนี่ก็คิดว่าราคาเริ่มต้น หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเลยนะครับบวกบวกขึ้นไปแล้วแต่ว่าคุณจะใส่แรมเท่าไหร่ฮาร์ดไดรฟ์เท่าไหร่อะไรก็ว่าไปอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมว่าผมว่ามันแพงมากนะคือตอนนี้มันแพงถึงเรียกว่าถ้าคุณจะซื้อ iPad ดีๆตัวเนี่ย iPad Pro เนี่ยกับโน้ตบุ๊กตัวเนี่ยตอนนี้คุณต้องชั่งใจคิดแล้วว่าคุณใช้งานมันคุ้มค่าหรือเปล่าเพราะมันเปลี่ยนตลอดมันอัปเดตตลอดแล้วมันราคามันขนาดนี้เนี่ย iPad หรือโน้ตบุ๊กดีอ่ะ ลองไปพิจารณากันดูนะครับก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาผมอยากรู้ว่าคุณมีความคิดอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอตามนะครับพอมันออกมาเมื่อไหร่ ได้สเปคอย่างละเอียดอะไรยังไงแล้วเราจะมาทำคลิปคุยกันที่ช่องนี้นะครับ Buddy Creation สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ